เราไปตายกันดีกว่า
น่าจะแบกไหว
ผมเนี่ยแหละจะล่วง
นี่จะแบกอะ
มากับยามกลัวอะไรมาโถยากระบองฟาดมันเอง
<laughs>
กูชอบ
อย่าง
เอ
อ่ะ
ชอบเลยว่ะ
อดูกระบองยามไหมน่ะเห็นกระบองยามเปล่า เออ บอกเลยเมื่อกี้เรือเวห้าเสาที่ damage base ล้วนๆเลยนะเนี่ย
วันนี้น่าจะเล่น เล่นยันหว่างได้อยู่
ดีไม่ คิดดีไม่ได้เล่นกระบองยาว
ตั้งใจทำงานมาหนัก
กระบองยาม
เออตั้งแต่ตั้งแต่แมวแมวอะไรนะแมวน้ำหนักเท่าไหร่อะ
แมว แมวหนักเท่าไหร่อ่ะ แมวมีขนขนร่วงไหมอ่ะแมวขนร่วงไหม
แมวหนักห้าสิบหกนะ
แมวขนร่วงไหม
เออแมวขนร่วงไหม
แมวผมมันร้อนก็เลย แบกออก
เขาหลอกคนไอ้ไอ้อ้นไปลงไงวะเจาะคงเจาะขาวเนี่ยเราเอาบ้างดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเทมอีดิทน่าจะ ไหวปะวะพี่ช็อก
เฮ้ย เดี๋ยวได้ช็อกกันนะเดี๋ยวได้ช็อกสมชื่อนะ
ดูบอสก่อน ช็อกสมชื่อ
ต้องลองอ่ะ
เจ้าอีลิกกันเลยเหรอ
แต่น่าจะไหวอยู่แหละเออ
ก็ไหวอยู่นะ
ไปไปไป
ดูจาก damage แล้ว
ไหวอยู่
ไป
เดี๋ยวลองรอบถัดไปแล้วกัน
มาให้หมดมาให้หมด
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
กด
ลองปุ๊บกูก็เป็นตัวแดกตีนก่อนเลย
ลองในเทมนี้ก่อนถ้าไหวก็ไปอีลิท
เออ
ถ้าแหวนตกกูก็นอนเลย
อ้าว
อ้าวเฮ้ยมันลงกันนะ
ทิพหายแล้วใครจะให้กูล่ะ
โอ้ตายท่าน
ไอ้เหี้ย
โอ้ ผัวหนีไปนอนแล้วผัว
เฮ้ย
ตัวจะหนีไปแล้ว
ฟาท่านว่ะ มับ
ว้ารูเดียว
รูเดียว
<laughs> ดิมึงเอาสัตว์เลี้ยงกูไปใส่ดิ โธ่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลงกูลงการ์ดทองก็ดูเดียวไอ้เวน
drop item สองสล็อตโธ่
ฟาท่านแม่งมาห้าหกอันรูเดียวเบิด
มึงต้องมึงต้องมึงต้องเอาสัตว์เลี้ยงกูไปใส่ drop item สองสล็อตเนี่ย
เดินออกโว้ย ปึ๊บ ที่เราไม่มีวิใช่ป่ะ
หนีเจ๊ไง
มี
โอ้โหตายมองข้ามวิดูหนึ่งมาได้ไงวะ
อาจจะลืมกดเกณฑ์ให้ทุกคนนะเนื่องจากแบบ ตั้งใจเล่นจัด
นี่ไงสองรู
ลืมกดเกตมาฮะหกรอบแล้ว
ต้องมีกันบ้าง
<laughs> เกตเป็นครูดาวนานไงที่พี่บอก
ไม่ได้มอง <laughs> แต่ว่าหลัง ต้องเอาตัวเก็บไว้
พี่ช็อกใช้ระบบยกชนแบบตี้นอกอะพี่
เปิดไว้หน้าหนึ่งก็ได้
ไหวปะเนี่ย
ไม่หน้าหนึ่งก็ได้นี่หว่าบอท
กูต้องรับ damage
เออเดี๋ยวบอสเราต้องเป็นไป
พี่ช็อกดึงให้พี่ช็อกดึงให้อยู่
มีต้าอยู่กูเลยต้าฮิวให้
เออ ทำมันฮิวนะ
เออท่ามันฮิวให้
เฮ้ยตาไม่เคยทิ้งท่านประธานหรอก
เออไม่ปล่อยท่านประธานตายหรอกเลขานะเว้ยเฮ้ย
กูลงไปนอนประจำ
ไม่หรอกท่านประธาน ปุ๊บมันเอามันเอาไอ้ต้าก่อนไง สายฟอสแม่งบอสมันเล็งก่อนเนี่ย
<laughs> อ๋อ กูก็โดนเลียก่อนมึงกันละซาบทีนึงอะ
โอ้ยเฮีย
หมดนะใครไม่มาไหม
ไม่มี
ไม่รู้ไม่สนใจแล้ว
ป่าธาตุอีกแล้วไอสัตว์
อืม
สวย
บายแม็ก
<chuckles> เลย
มันร้อนจริง
คิ อ้าวเฮียว้าวกลับมาอีก
กดคลิกใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย
พอลงดันแล้วดอกแดงเยอะดิ
โอ้โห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 
เอาเหรอ เอาไปทำอะไรวะดอกแดง
มึงไม่ดูเลยเนาะ กันอะไรล่ะ
เฮ้ยเขาแอคคูริซี่มาแล้ววะ
เราเจาะแดงเจาะขาวเลยไหมล่ะ
เราเจาะแดงเจาะขาวเท่านั้น
<laughs>
ตื่นยัง
ไม่ตื่นอ่ะ <laughs> ก็กูไม่นอน
จะตื่นยังง่วงอยู่
คนเราอย่าทิ้งความฝันเว้ยเพราะฉะนั้นหนูกูไปนอนก่อนนะ <laughs>
<laughs> เฮ้ย
เออคนเราอย่าทิ้งความฝันเดี๋ยวกูไปนอนก่อน
เหี้ย
อืม
เออ ไอ้
เออ
อันนี้อันนี้ไม่ใช้ได้
สุขสันษากันได้
เอ
เลย
ไงวะ
ออย่าทิ้งความฝัน ไป
วันแห่งความสุขจริงๆอะ
ดูดูดูเจ๊ดอกเป็นไงข่าวจั๊วดู
ดู TikTok เยอะเกินไปไหม
ดูดูตรง
นะ
เอาจริ
<laughs> ดู TikTok
เยอะไป
งความฝัน
เยอะเกิน
เออเราอย่าทิ้งความฝันด้วย
เอาใส่ให้หน่อย
ตามแล้วครับ
เออดูทรงละเทมิลิตไม่น่ารอดว่ะ
<laughs>
ขนาดนั้นเลยเออ
ยังไม่ได้ยิงเลย
แค่ห้องแค่ห้องแลบก็ก็หนักอยู่นะ
หมอ ยังไม่ได้ยิง
โต้ดูชิ
เฮ้ย
เลย
วยกร้อยเปอร์เซ็นต์
จะไปลอง
ไว้ใจชิวได้
รอ รออยู่นะรออยู่นะเลือดไม่ลด
เออไว้ใจชิวได้ชิวยกร้อยเปอร์เซ็นต์
ชิวเมาเหล้ากันโหล
ชิวเมาแล้ว
คือเมาเหล้า
ไม่อย่ามาเมาเดี๋ยวยกแม่นดิโอ้โหยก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 ซียกซัวหมดอะกูบอกเลย
ทีสุดสักยกมันชนไปดิครับไอ้เหี้ย
เออ เออยกซียกซัวหมดอะเมาๆเงี้ยกูบอกเลย
ชนครับ
ชนไปดิครับเหี้ย
ชนไปเลยครับ
ไหนวะไอ้เหี้ยบอมอนยืนนิ่งเฉย
ติดไม่ติดไม่รู้แต่กูชนไปแล้วเหมือนจะเการถก่อนอะเออติดไม่ติดไม่รู้กูชนไปแล้วอะ
ผมชอบเลยวะ ตีอะไรวะเนี่ยเหี้ยตีนรกไงวะ
เออ ติดไม่ติดไม่รู้แต่กูชนไปแล้วอ่ะยกไปยกแล้วอ่ะ
ยังยังอย่าเพิ่งยกเดี๋ยว
เออยกสียกซัวยกโม่โต้เหล็กหมดอ่ะ เฮ้ยเขาหลับกันจริงๆใจแล้วนะตีนู้นน่ะ เราเอาบ้างดิ
รู้เดียว
อะไรอะไรอะไรไปกดโชว์บ้างดิ
เออ
กินข้าว
เอาอะไรเอาอะไรกดโชว์ได้มั้งวะ
ทำเป็นเซตไว้
กูกูกูกดโชว์ได้แค่นี้วะ
เอาที่ผ่านแล้ว
อ่ะ
เจ นี่เก็บไว้อีกเหรอนะ
<laughs> โอ้ยดูเล่น
กดอะไรไปวะ
กด เอ จี แอล สวอตแอม
อ๋อ
หลบ
เอาแบกดิยาม
มาดิเดี๋ยวเอากระบองก่อนฟักกระบองก่อน โอ้ขวดไม่เข้าเลย
น่าซื้อยาเทียมมันกดกูลืมซื้อไปเลย
นี่ขนาดกดยา จี เอ็ม เนี่ยกูเนี่ย
ฟึบฟับฟึบฟับ
ฟึบฟับฟึบฟับหลับเลย
รอดอยู่แล้วชิวเป็นงานอยู่
โธ่เมาเมางี้ยกมันด้วย
ไหนใครขึ้นบอสเนี่ยใครขึ้นบอสเนี่ยใครขึ้นบอส
เอ้า ชิบหายแล้วไม่บอกโถ่เออแล้วไม่บอกกูบอกกูดิ
เอสเค
มาแล้ว
โอ้ทีไม่บอกเลยโอ้ย
ชิวไม่ขึ้นอ่ะเอาดิ
เออเอฟบีไม่เป็นงานเลยดูดิเอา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 ตาม
เอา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 แล้วมาปล่อยมาตีกู
เอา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  ตามโมซัวแล้ว เย้ย ไม่มีของเล่นแล้วด้วยมิดหมดแล้วด้วย กดมิดไปแล้วด้วย
ตา ตา อย่าให้ขาด
ตากูโดนไซเลนกูโดนไซเลนกูโดนไซเลน
โอ้
เฮียแล้ว
อย่าให้
ความเฮียบังเกิดโดนไซเลนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาตาท่านประธานจะตายตา
ตายกันหมดนี่แหละ โอ้แม่งโดนซับมิด
ร่วงร่วง
ตาไม่ต้องห่วงยามยามแข็งแรงอยู่ ดูท่านประธาน
ร่วงกันเป็นน้ำมะม่วงเลยเนี่ย
เอ อ
นี่เหรอจะไปเทมิลิตกันอ่ะถามหน่อย
มาดิแอดแอมมาแล้วมาดิเออ
เดินออกยากจังวะ
เนี่ยมันบอกเราเนี่ย noob จริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย noob เห็นไหมเนี่ย
จริง เฮ้ย ยังดีมีของปลอบใจ
อะไรวะ ได้อะไรมาพอได้มา
บูไอสัตว์
พอได้บัวโอ้ยยังดีไหมมีเขายังชั่ว
เอาไงจะอีลิทไหม
ไม่หมูแค่นี้ก็จะขาดเลือดแล้ว
แค่นี้ฆ่าใจตายกันทั้งตี้เลย
เออ
เอาไง
แค่นี้จะขาดใจตายทั้งตี้แล้ว
ไม่รู้ว่าตอบไม่ได้ <laughs> ไม่กล้า
อยากเสียเวลาดิกันหรือเปล่าล่ะ
กลัว
เอาเบลดิกเลยเหรอ
เดี๋ยวดู
เราไม่เสียอยู่แล้วไงไปได้หมดอะ
เวลาดิก่อน
โอ้โห
พี่
ตาตา ตาคนเดียวพี่อะฮัลโหล
<chuckles>